มาพบกับร้านยุพินพรหน้าไม้กันอีกแล้วจ้า คุณลูกค้าขาวันนี้เรามาพบกับตัวมือสอดไม้สักรุ่น S ศูนย์ กันนะคะ แต่แม่ค้าบอกเลยชุดนี้ พิเศษอยู่ตรงที่ว่ารางจะเป็นรางสีชาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีไม้กับสีชาเม็ดกันมากเลยค่ะ คุณลูกค้า และปีกตัวนี้นะคะจะเป็นปีกเหล็ก สี่สิบ เซนยาวแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ได้อุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะคะ ทรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าราคาเพียงชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจะได้ไปถึงสองระบบเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งลูกดอกและลูกเหล็กค่ะ คุณลูกค้าค่ะเราแถมอุปกรณ์ไปให้ครบชุดเลยนะคะ ยางสำหรับใช้กับลูกดอกหนึ่งเส้น แล้วก็ยางสองระบบหนึ่งเส้นแบบนี้เลยนะจ๊ะ ท่อพันสาย พี อี เราก็มีแถมไปให้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะแถมให้ครบชุดเลยและยังไม่พอนะคะ สั่งวันนี้แม่ค้าแถมไปเลยค่ะ แว่นสำหรับใช้ยิงปลานะคะ แว่นสำหรับใส่ตัดแสงนะคะ คุณลูกค้าขาไปหนึ่งอันเลยจ้ะชุดนี้ราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาสนใจชุดนี้นะคะ คุณลูกค้าโทรสั่งซื้อตามเบอร์โทรที่แม่ค้าให้ไว้ได้เลยจ้า โทรมากันเยอะๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาสินค้าเราพร้อมส่งส่งฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจ้ากดโทรมาได้เลยจ้า